สวัสดีจ้า มาเด้อมื้อนี้ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาเสร็จแล้ว วันนี้จะต้มขนมเส้น เต็มหม้อเลยจ้ะ ขนมเส้นแห้ง แห้งก็แซ่บ ต้มร้อนร้อนแซ่บ น้ำยา ใส่มั่งน้ำยา น้ำยา น้ำยาลูกครึ่ง เทิงใส่กะทิพร้อม เทิงใส่ปลาร้าพร้อม อือ ลูกชิ้นพู้นเดะนี่ อือ ไก่ก็สิโรย อั่น ใบบักกูดลงไป สุกแล้ว ใบบักกูดลงไป อันนี้ขนมจีนก็กำลังต้มเดือดบึบบึบ ใส่สวัสดีใหม่ดู
สวัสดีค่ะ
เอามาควนทุยทุยใส่เราคือมา เราคือเรา คือนางนาคออกมาจากอันนั้นแท้
อ้าว <laughs> คนงามปะล่ำปะเหลือปานนี้ สิเฮ็ดจั่งใด
เหมือนนางนาคเลยว่าติ
ยายหอมยายหอมยายหอมยังบ่กลับจ้ะ
มีขวัญพร้อม
ยายหอมท่ากินตีนอีกอยู่
ลีน่ามากมากเลยเนี่ยขนมเส้น
ขนมเส้น
อืม อืม ขนมจีน อยู่นี่ก็ซื้อเอาเด้อจ้ะขนมจีน ซื้อเส้นแห้งมาต้มเอา มันบ่มีเส้นสดเหมือนบ้านเรา แต่สะเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมกินเส้นแห้งเดะ ไปไสมาไสมันสะดวกสบายดี ซิมเบิ่งว่าเส้นมันนิ่มไป ลีน่าไปโรงเรียนแล้ว <laughs> สำบายสำบาย